สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพัชรพร เกตุพุ่ม อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนบ้านดอนซากราษฎร์อุปถัมภ์ ในแต่ละวันหนูเรียนหลายวิชามากๆ แต่ละวิชามีเนื้อหาและความรู้มากมาย บางครั้งตอนในชั่วโมงเรียน หนูเข้าใจที่ครูสอนทุกครั้ง สามารถตอบคำถามได้ทุกครั้ง แต่พอหลังจากนั้นเวลาผ่านไป หนูก็จำได้น้อยลง บางเรื่องก็ลืมไปเลย หรือบางทีก็สับสน จดจำเนื้อหาความรู้สลับกัน ซึ่งอาจจะส่งผลต่อการเรียนชั้นต่อๆไป ปัญหาที่ทำให้หนูไม่มีความสุข คือ ในชั่วโมงเรียนประวัติศาสตร์ หนูสนุกกับเนื้อหา และทำแบบฝึกหัดท้ายบทเรียน ได้คะแนนดี แต่ผ่านไป2สัปดาห์ในวิชาเดียวกัน หนูไม่สามารถตอบคำถามคุณครูได้ เพราะหนูสับสนกับเนื้อหาความรู้ ทำให้ต้องทบทวนใหม่อีกครั้ง หนูได้นำกิจวัตรความดีไปปรับใช้และแก้ไขปัญหา คือ ในวิชาสังคมศึกษาคุณครูแนะนำความว่าการมีสมาธิจะช่วยให้เราเข้าใจและจดจำเนื้อหาความรู้ต่างๆได้ดีมากขึ้น หนูจึงปฏิบัติตนเองให้มีสมาธิมากขึ้นโดย ตอนพักกลางวันทำกิจกรรมนั่งสมาธิ หนูตั้งใจปฏิบัติไม่พูดคุยกับเพื่อนก่อนเข้าห้องหนูสวดมนต์นั่งสมาธิก่อนหลังเลิกเรียนหนูทบทวนแบบหัดเป็นประจำทุกวัน ความประทับใจที่เกิดขึ้นเมื่อได้ทำกิจวัตรความดีคือ หนูได้ผลการเรียนดีขึ้นและจดจำเนื้อหาความรู้ได้มากขึ้น ได้รับคำชื่นชมจากพ่อแม่และคุณครู หนูรู้สึกภาคภูมิใจในตนเอง และยังแบ่งปันความรู้ให้ความช่วยเหลือเพื่อนๆได้ในชั้นเรียนได้ดีอีกด้วย ขอบคุณค่ะ